ลูยาสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องที่มาแล้วขอเชิญเข้าสู่พระนิเวศของพระเจ้านะคะวันนี้ให้เราที่จะเตรียมใจที่จะ รับใช้และร่วมใจกันที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าของเรานะคะวันนี้ขอเชิญพี่น้องทุกคนนะคะที่จะเข้ามาและ เราจะตั้งใจสงบจิตสงบใจของเราที่จะ รับใช้ อธิษฐานและทูลขอต่อพระองค์ในวันนี้ขอเชิญพี่น้องทุกคนนะคะเพื่อเราจะ เป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะเพราะว่าการอธิษฐานเราต้องมีพลังนะคะมันจะเกิดผลนะคะก็ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะร่วมใจสงบจิตสงบใจที่จะร้องทูลต่อพระบิดาของเราในวันนี้นะคะขอเชิญพี่น้องทุกคนนะคะก่อนอื่นเราจะมาอธิษฐานร่วมกันนะคะในหัวข้อขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ที่เราได้มา อยู่ตรงนี้มานั่งอยู่ตรงนี้มีลมหายใจที่มาในวันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าของเราก่อนนะคะ ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาวันนี้ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตและลมหายใจที่พระองค์ประทานให้แก่ลูกในวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาและอวยพรให้เราทุกคนในวันนี้ที่มีใจ โมทนาขอบคุณพระองค์ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือขอบคุณสำหรับการเลี้ยงดูขอบคุณที่พระองค์ทรงนำเราให้เรามานั่งอยู่ในคริสตจักรภูสิงห์แห่งนี้ขอพระเจ้าเมตตาที่จะทรงนำให้เราที่จะเป็นผลเป็นพรเกิดผลเกิดพรในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรและเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เลี้ยงดูช่วยเหลือและปกป้องในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราถึงเราจะมีปัญหาและอุปสรรคมากมายแต่เราก็ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์เพราะเรามี พ่อผู้ยิ่งใหญ่พ่อที่เหนือศักดิเทพทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็น ลูกที่ ขอบคุณพระองค์ได้ทุกเวลาขอพระเจ้าเมตตาทรงนำและให้เราที่จะขอบคุณพระองค์ในวันนี้ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยาหัวข้อต่อไปเราจะมาอธิษฐานสารภาพบาปผิดในสิ่งที่เราได้กระทำนะคะบางครั้งเราก็ไม่ตั้งใจบางครั้งเราก็ตั้งใจที่จะทำความบาปผิดทั้งหลายขอพระเจ้าเมตตาที่จะชำระและยกโทษให้เราในวันนี้ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาวันนี้ลูกอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาที่จะยกโทษให้กับความผิดบาปทั้งหลายที่ลูกได้กระทำไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือกิริยาท่าทางหรือสิ่งใดที่ไม่เหมาะไม่สมควรก็ขอพระเจ้าเมตตาที่จะอภัยและขอพระเจ้าเมตตาที่จะเปลี่ยนแปลงลูกใหม่ ลูกถ่อมใจลงที่จะให้พระองค์ที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของลูก เพื่อลูกจะเป็นคนใช้การได้ในสายพระเนตรของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตายกโทษให้กับความบาปผิดของลูก ที่บางครั้งเราก็เผลอพลั้งและละเลย เราไม่ยำเกรงในพระนามของพระองค์ เราให้มารเข้ามา อยู่ในชีวิตเหนือพระองค์ ได้ขอพระเจ้าเมตตาที่จะยกโทษให้กับลูกด้วยเถิดพระบิดาเจ้า วันนี้ลูกอธิษฐานด้วยความ ยำเกรงและถ่อมใจและรู้สึกผิดในบางครั้งก็ขอพระเจ้าเมตตาอภัยให้กับลูกด้วย ลูกอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อต่อไปเราจะมาอธิษฐานให้กับพื้นแผ่นดิน ประเทศไทยของเรานะคะ ที่เราได้พักพิงได้อาศัยอยู่ พื้นแผ่นดินนี้ ให้เราที่จะขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีพื้นแผ่นดินไทยที่เราได้มีเสรีภาพในการที่มีความเชื่อ ต่างๆ เรามีความรักในผืนแผ่นดินไทย ฮาเลลูยา สาธุการแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกอธิษฐานขอบคุณสำหรับพระองค์ที่อวยพรให้ลูกได้เกิดในผืนแผ่นดินแห่งนี้ที่อุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพระราชวงศ์ทุกพระองค์ให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรให้กับ ประชาชนทุกๆคน ขอพระเจ้าอวยพร ฮาเลลูยา ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี ทุกกระทรวงทบวงกรมที่ได้รับการแต่งตั้งให้เขาได้รับใช้ได้ทำหน้าที่ของเขาด้วยความสัตย์ซื่อและมีใจรักในประชาชนช่วยเหลือและอวยพรให้ประเทศไทยที่จะมีการส่งออกค้าขายนำเงินตราเข้ากับต่างประเทศ
ขอบคุณค่ะ
ให้พี่น้องทุกคนมี กินดีอยู่ดี เราจะไม่เป็นหนี้ใคร เราจะไม่ไปหยิบไปยืมจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่เราจะแบ่งปันช่วยเหลือให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในประเทศไทย ไม่ว่าผู้ประสบภัยน้ำท่วมต่างๆ ก็ขอพระเจ้าเมตตาช่วยเหลือให้เขาได้อย่ามีความทุกข์ยากให้ฝนนั้นได้หยุดตก ให้เขาที่จะได้กลับสู่บ้านเรือนของตัวเอง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่จะเข้ามา เชื่อในพระองค์มาอยู่ในพระคุณความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในประเทศไทยนี้ พระองค์เจ้าค่ะประชากรของคริสเตียนยังน้อยอยู่ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะทรงเรียกทรงนำให้พี่น้องในประเทศไทยนี้จะมีความเชื่อยิ่งยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรและ เพิ่มพูนพี่น้องทุกคนที่จะเข้ามาเชื่ออยู่ในพระคุณความรักความเมตตาของพระองค์ วันนี้ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณสรรเสริ พระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนหัวข้อต่อไปเราจะมาอธิษฐานให้กับพี่น้องที่ยังมาไม่ถึงนะคะขอพระเจ้าเมตตาที่จะทรงนำปกป้องให้เขาฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอวันนี้ลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่กำลังเดินทางมาไม่ถึงก็ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำและอวยพรให้เข้ามาถึงคริสตจักรด้วยความปลอดภัยด้วยใจถ่อมใจมีใจกระตือรือร้นในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่ยังไม่ได้มาก็ให้เข้ามา
ประคับประคอง จริงๆไม่ต้องใช้เมาส์ก็ได้ ใช้การจิ้มเอาเลยใช่ไหม ได้ไหมคะ
แสวงหาพระคุณความรักความเมตตาที่มาจากพระองค์ขอบคุณพระองค์ในวันนี้ที่พระองค์อวยพรให้เราได้มานั่งอยู่สถานที่แห่งนี้ขอพระเจ้าเมตตาที่จะทรงใช้เราในวันนี้ขอพระเจ้าทำกิจของพระองค์
โอเคประมาณนี้ใช่ไหมแต่ของพี่ใหม่เป็น PDF ก็เลยจะดูจาก ไอตัวนี้นะ อันนี้ใช้การคลิกเอาใช่ไหมหรือว่า เดี๋ยวไม่แน่ใจ ใช้อันนี้เอ๊ะ
ในตัวของลูกพระองค์ทุกๆคนในวันนี้เราแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เรายังต้องการความ
โอเค ได้อยู่คลิกเอาเนาะโอเค อันนี้
พระสุรเสียงที่มาจากพระองค์ในวันนี้ให้เราได้ยิน
อันนี้ โอเค อ่าโอเค
เสียงที่มาจากพระองค์ในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในวันนี้
มีคำถามแอบ spoil ไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะพี่น้องแอบ spoil ไว้ก่อน
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าหัวข้อต่อไปเราจะมาอธิษฐานในการที่เราจะ
โอเค ฝากไว้ก่อน
นมัสการหรือ ถวายเกียรติแก่พระองค์ทุกอย่างในวันนี้เราจะ ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าขอการทรงนำในทุกๆเรื่องไม่ว่าเราจะทำสิ่งไหนเราจะขาดการอธิษฐานไม่ได้ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรทุกโปรแกรมที่เราจะถวายเกียรติและรับใช้พระองค์ในวันนี้ให้พระองค์มีส่วน มีสิทธิ์มีส่วนในทุกอย่างในวันนี้ไม่ว่าการนมัสการก็ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำเราให้เราที่จะมีใจถวายเกียรติด้วยสุดจิตสุดใจของเราในวันนี้ให้เราที่จะยำเกรงในพระนามของพระองค์ถึงแม้พระองค์จะมองไม่เห็นแต่เรารู้ว่าพระองค์อยู่ตรงนี้ขอพระเจ้าเมตตาที่จะให้เรา ยำเกรงและรู้ในน้ำพระทัยของพระองค์ให้เราที่จะ มีใจถ่อมลงให้พระองค์ที่จะทำกิจของพระองค์ให้กับเราในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรไม่ว่าการแบ่งปันพระวจนะคำในวันนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรให้เราที่จะได้ยินพระคำที่มาจากพระองค์ในวันนี้ที่จะตรัสตอบกับเราในวันนี้ให้เรารู้ว่าพระองค์จะบอกจะสอนอะไรเราในวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องเราทุกๆคนในวันนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยา
เซรา